สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับน้าแดนไร่พฤกษายามเย็นนะครับ นี่นะครับที่ใส่อยู่นี่ ก็คือ ขี้เถ้านะครับ ขี้เถ้านี่นะครับ สามารถที่จะกันมด ได้นะครับ มดที่จะขึ้นมาอยู่ตามต้น ของอินทผลัมนะครับ มดมันก็จะไม่ค่อยถูก กับขี้เถ้านะครับ เอามากันไว้ก่อน ก่อนที่จะมีมดมาขึ้นต้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มจะออกจันทร์แล้วนะครับ ต้นนี้ก็จะออกมาหลายจันทร์นะครับ นี่นะครับ เริ่มแทงจันทร์ ออกมาแล้วนะครับ ต้นนี้โผล่มาแล้วห้าหกจันทร์ นะครับ ก็จะอยู่สูงมากนะครับ นะครับ ออกแล้วนะครับ เริ่มมาปีนี้นะครับ จะออกมาช้าหน่อยนะครับ ช้ากว่าทุกปี ทุกปีก็จะออก ประมาณวันที่สิบหรือสิบห้า กุมภาก็ จะออกแล้วแต่ปีนี้ออกล่าช้าไปประมาณ สิบวัน อันนี้เป็นต้นตัวผู้นะครับ ต้นตัวผู้ ต้นตัวผู้เขาจะจั่นใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ แต่ละจั่นออกมา ได้เกสรเยอะมากครับ ต้นนี้ซื้อมาพันแปดนะครับ ตอนต้นเล็กๆมีใบเดียว เป็นต้นตัวผู้นะครับ ก็ออกทุกต้นแล้วนะครับ ออกหมดแล้วทุกต้น ต้นละจันสองจัน เพิ่งจะเริ่มนะครับ ถ้าอย่างทุกปีนะครับ ก็จะมีการ ผสมเกสรแล้วนะครับ ตอนนี้แต่ปีนี้รู้สึกว่าจะมาช้า ต้นนี้ก็ ยังเล็กอยู่นะครับ แต่ก็มีจันออกมาหลายจันนะครับ ต้นนี้เพิ่ง อายุได้สองปีครึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็โผล่มาแล้วหกจันนะครับต้นเล็กๆ ต้นเล็กนี่จะออกต้นเดียวนะครับต้นอื่นๆจะไม่ออก จะออกแต่ต้นใหญ่
นำมาจำหน่ายให้กับท่านแล้วนะครับ
ต้นนี้ก็ออกนะครับ แต่ว่ายังซุกอยู่ในกาบ
ไส้หมูจะเป็นไส้อ่อนหรือไส้ตันเราก็มีนะครับขาหมูจากเบทาโก
ปีนี้จะมาช้ากว่าทุกปีประมาณสิบวันนะครับ สิบวันต้นนี้ก็เพิ่งจะออกนะครับ เพิ่งจะออก ครับเป็นจันโพ ครับจันจะดูเหมือนจะยาวพอสมควร อย่างน้าแดนทำน้อยนะครับทำน้อย ไม่ได้ทำเยอะไม่ใช่สวนใหญ่เป็นสวนเล็กๆทำแบบ ไร่นาสวนผสมนะครับ ต้นนี้ก็ออกนะครับ ออกซุกอยู่ในกาบ นี่นะครับ นู่นนะครับจันทร์จะอยู่ข้างบนโน้น จะออกจากยอดนะครับออกจากยอดก่อนแล้วก็ไล่ไล่ลงมาข้างล่าง ที่ท่านเห็นน้าแดนใส่ ขี้เถ้าไปนะครับ ที่ใส่ไปเพื่อจะกันมดกันแมง กันเพี้ยนะครับ ที่มันจะเข้ามานะครับอย่างมดเนี่ย มันอยู่กับดิน มันก็จะไต่ขึ้นไปบนต้นถ้าเราขี้เถ้ามาโรย มดก็จะไม่ไม่ขึ้นต้นของเรานะครับ เพื่อป้องกันมด วันนี้ก็เลยไม่ได้ไปขายของ ก็เข้าสวนมาตัดหญ้า ตัดหญ้าในป่าในนาก่อนแล้วก็ มาใส่ปุ๋ย อินทผลัมก็ใช้ขี้เถ้า เสริมนะครับเร่ง เพราะว่าขี้เถ้านี่นะครับมีสารอาหารครบถ้วน นะครับแล้วกันมด กันเพี้ยได้ด้วยนะครับ น้าแดนก็เลยมาใส่อย่างต้นนี้ ต้นนี้ก็ออก นั่นนะครับ งงอยู่ข้างบนยาว ออกหลายจันนะครับ วันนี้ก็เลย พาท่านผู้ชมนะครับมา ดูสวนด้วยนะครับ นี่นะครับเริ่มแล้วปีนี้ นะครับเริ่ม ช้าไปหน่อยเขาเรียกว่ามาช้าดีกว่าไม่มานะครับ มาช้าดีกว่าไม่มานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ